การรักษาฮีตประเพณีเตรียมงานบุญ เฒ่าห่อข้าวต้ม ห่อขนมมก เอ่อจัดปลำผามขึ้น ถือว่าผู้เฒ่าก็มาร่วมเอาบุญนำกัน เออ มาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำห่อข้าวต้มแหน่เฮ็ดขันบักเบกแหน่ เออว่าว่าบุญเฮา เออตุ่มกองบุญไว้ มือตุ่มมือโฮม เฒ่าเพิ่นก็รักษาฮีตประเพณี เออได้เห็นว่ากำลังจัดเตรียมสถานที่ เออผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆอยู่บ้านก็ออกมา ให้ลูกให้หลานมาประลำผามหม้องเฮาสิตั้งอยู่ศาลากลางบ้าน เออมาตุ่มมาโฮมกัน อ่าซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือ เออเฮ็ดขนมข้าวต้มห่อขันหมากเบงตกแต่งสถานที่ เอ่อตัดริบบิ้นห้อย ตัดดอกไม้ห้อยจั่งซี้ เออก็เป็นการรักษาฮีตประเพณีให้ให้ลูกหลานเป็นตัวอย่างเบิ่ง ว่าการเตรียมการเตรียมงานบุญแต่ละเที่ยแต่ละเที่ย เออสิเฮ็ดไปจั่งใดทำไปจั่งใด เอออันนี้สอยดาวเพิ่นกำลังจัดเตรียมสถานที่ เพื่อว่าให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องเขาได้ม่วน ในการสอยดาวจั่งซี้ไปก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเด้ได้ร่วมกันเฮ็ดซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ ผู้นั้นเฮ็ดนี่แน่ผู้นี้เฮ็ดอันนี้แน่นะ ยามเช้ามาก็มีการตักบาตร เออ เลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์ ก่อนที่นำองค์กฐินหรือว่ากองบุญออกไปทอดอยู่ในวัด หลังจากที่เตรียมงานไปมื้อหนึ่ง มื้อที่สองมาก็เป็น เอ่อมื้อตักบาตรทำบุญผู้เฒ่าผู้แก่ส่วนลูกส่วนหลานมา ร่วมกันอนุโมทนาตักบาตร ฟังพระเจ้าแสดงธรรมเทศนาจั่งซี้ ก็เป็นการรักษาฮีตฮีตสิบสองข้องสิบสี่ แต่ละบุญแต่ละบุญก็ต้องมีการแสดงธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมฟังอานิสงส์ ว่าการทำบุญแล้วได้อานิสงส์จั่งใด บุญเกิดจั่งใด เออมีการเทศน์ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังศรัทธาญาติโยมก็พากันมาครับร่วมอนุโมทนา เอ่อล้วนแต่ผู้มีจิตใจใส่ศรัทธามาตุ่มมาโฮมกัน ชุมชนน้อยชุมชนใหญ่ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่วมกัน ก็เป็นภาพที่งาม เหตุสิบสองข้องสิบสี่ สิ่งที่เฮาเคารพนับถือก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การทำบุญร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะอานิสงส์มันก็เกิด ร่วมกันกินร่วมกันทานเพื่ออุทิศส่วนกุศล ส่งหาผู้ที่วายชน ผู้ที่ตายไปจังซี่ เออบิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้วเออก็สิได้ กินอานิสงส์ก็สิได้ กองบุญนำนี่นี่พระเพิ่นก็แสดงธรรมญาติโยมก็มาฟังเทศน์ฟังธรรม อ่า หลังจากที่ตักบาตรถวายภัตตาหารแล้วนี่ก็ถือว่า บ้านเฮาบุญบ้านเฮา อยู่ไสเขาก็เฮ็ดจังซี่เบิดการรักษาฮีตประเพณี ศาสนาพุทธเฮา ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำประคองกันไป บุญเฮามันก็เกิดรักษาความดีความงามไว้ ให้ให้ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ได้ฮู้ได้เห็น ว่าเพิ่นพาเฮ็ดบุญจังซี่ เป็นการรักษาฮีตตุ้มกัน ทับตั้งแต่ผู้เฒ่ามาตุ้มกันมาเฮ็ดขันบักเบงมาห่อข้าวต้มมาห่อขนมมก จนฮอดมือตักบาตร จนฮอดมือฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็สินำกองบุญออกไปทอดไปถวายอยู่วัด บ่ว่าสิเป็นบุญกฐินบุญผ้าป่าเป็นเกศจังซี่กัน หรือว่าบุญประจำปีของชุมชนเนี่ยเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ เฮ็ดเป็นตัวอย่างไว้ ลูกหลานของเฮาจะได้สืบทอดไป ว่าบุญเฮ็ดแล้วมันได้จังไดเกิดความรักความสามัคคี พ่อแม่พี่น้องป้องไปลูกหลานของเฮา ก็ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกุศล ขอขอบคุณขอบคุณเด้อสำหรับคลิปนี้อาตมาภาพก็ เว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอันนี้เป็น ของชุมชนบ้านโนนเขาเพิ่นตั้งบ่องบุญถิน ตอนเช้าก็มีการตักบาตรอยู่ศาลากลางบ้านตักบาตรเสร็จแล้วเพิ่นก็ยังสิแห่แหนกฐินไปทอดอยู่วัดเพิ่นละ อนุโมทนาผู้เขามาเบิ่งผู้เขามาชมเนาะเออ อนุโมทนาเด้อสาธุอาตมาก็บ่เคยได้ลงคลิปอะไรยากหลาย อันคลิปนี้ก็ลงให้เบิ่งเอาก็ที่ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร